ตอนนี้เหมือนฝนจะตกลงมาหนักมากๆเลยนะพี่ๆนะ ทางเข้าโอ้
โอ้ยเจ้าขอโทษเจ้าเขาคิดว่าเจ้าเป็นเสือสมิงเจ้า
ต้องพิภพข้างไหม กราบสวัสดีกันด้วยนะครับพี่ๆก็กราบสวัสดีลุงป้านาแล้วก็ PFC เนี่ยที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยเลยนะครับพี่ๆนะ สำหรับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ด้าพาลุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่ๆนะก็น้องด้าเนี่ย วันนี้น้องด้าเนี่ยจะเดินทางไปยังหน้าเมืองลับแลอีกครั้งนะพี่ๆนะ ซึ่งวันนี้ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายนะน้องด้าก็อยาก ไปเจอท่านลุงนะ แล้วก็อยากจะถามสารทุกข์สุขดิบของแม่หญิงแก้วคำเนี่ยว่าเขาเนี่ยเป็นอะไรยังไงบ้างนะก็ ต้องกราบขอโทษ PFC ด้วยนะครับหลังจาก รอบนั้นนะพี่ๆนะที่น้องด้าได้มาเนี่ย PFC หลายท่านเนี่ยได้บอกกับน้องด้าว่าไม่น่า ทำแบบนั้นมันไม่ถูกมันไม่อะไรมั่งต่ออะไรมั่งก็ต้องกราบขอโทษด้วยนะพี่ๆนะก็วันนี้น้องด้าไม่ได้มีเจตนาที่จะทำอะไรแบบนั้นนะแต่ว่าวันนี้น้องด้าแค่อยากจะมาถามสารทุกข์สุขดิบสำหรับแม่หญิงแก้วคำนะว่าเขาเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับพี่ๆนะโอเคไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้เดี๋ยวเราไปกันเลยนะก่อนที่เราจะไปก็น้องด้าขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องด้าด้วยนะครับไป โอเคพี่ๆตอนนี้เนี่ยเราได้อยู่กันยังหน้าเมืองลับแลแล้วนะครับพี่ๆนะ ซึ่งถ้าใครดูผมคลิปที่แล้วก็จะรู้นะว่า อันนี้ เขาเอาไว้ทำอะไรนะแล้วก็ มันเป็นอะไรมันมีที่มาอะไรยังไงนะพี่ๆนะซึ่งมันไม่ได้สานง่ายๆนะพี่ๆดูที่สานยากมากเลยนะแล้วก็อันเบลเลอร์เลยนะ เฮ้ย เหมือนผมจะ แม่หญิงแก้วคำหรือเปล่าวะ ผมไม่รู้ว่าใช่แม่หญิงแก้วคำหรือเปล่านะพี่ๆนะ เหมือนผมได้มา แม่หญิงแก้วคำครับ ใช่แม่หญิงแก้วคำไหมครับแม่หญิงแก้วคำ แม่หญิง
เจ้าเป็นใคร เจ้ามาจากไหน
ท่านไม่ใช่แก้วคำนี่
ข้าไม่ใช่ชื่อแก้วคำข้าคือ ซ่อนกลิ่น
ท่านชื่อซ่อนกลิ่นใช่ไหม
ใช่เจ้า
เอ้า แล้วทำไมท่านมานอนอยู่ตรงนี้เล่า
ข้า ออกมาจากเมืองลับแลข้า ไม่ได้เข้าไป
ตอนนี้ผมได้พบกับผู้หญิงท่านหนึ่งนะซึ่งเขาบอกตัวเองว่าเป็นซ่อนกลิ่นชื่อว่าซ่อนกลิ่นนะครับพี่ๆนะ ท่านไม่ต้องกลัวผมนะผมเนี่ยตั้งใจจะมาหาท่านลุงของแม่หญิงแก้วคำท่านรู้จักแม่หญิงแก้วคำไหม
ไม่รู้จักไม่รู้จักเจ้า
ไม่รู้จักเหรอ แล้วทำไมท่านมานอนอยู่หน้าเมืองลับแลอย่างนี้ได้ยังไงล่ะ
ข้าหลงกับพี่น้องเจ้าข้า กับพี่สาว
ท่านพูดอะไรข้า รู้สึกว่าข้าไม่ค่อยเข้าใจคำพูดของท่านอะไรคือพี่สาวอะไร
ข้าหลงจากพี่สาวเจ้าพี่สาวชื่อ แก้วเงินเจ้า
อ๋อนี่น้องสาว แม่หญิงแก้วเงินใช่ไหม
ใช่เจ้า
อืม ท่านไม่ต้องกลัวข้าขนาดนั้นก็ได้ท่าน
เจ้าไม่ใช่คนเมืองลับแลนี่เจ้า
ใช่ผมไม่ใช่คนเมืองลับแลนะแต่ว่าผมก็ไม่ได้ดุร้ายอะไรขนาดนั้นนะผมมาดีผมตั้งใจจะมาหาท่านลุงท่านลุงก็เหมือนว่าเป็น ยังไงอะ ก็เป็นญาติๆของแก้วเงินนั่นแหละฝั่งสามีเขาอะ
อ๋อเจ้า
ท่านไม่ต้องกลัวข้าหรอกนะท่านนั่งลงสบายๆเถอะ พี่นะ วันนี้เราโชคดีมากเลยนะที่ได้มาเจอกับ แก้วเงินเอ้ยน้องของแม่หญิงแก้วเงินนะครับ ท่านชื่อซ่อนกลิ่นเนาะ
ใช่เจ้า
อืม ท่านบอกว่าเมื่อกี้ท่านพลัดหลงกับแม่หญิงซ่อนเงินเหรอ
ใช่เจ้า
ท่าน ได้เข้าไปยังเมืองลับแลหรือยัง
อย่าเข้าแล้วเจ้า
อ๋อเข้าไปแล้วแต่พลัดหลงกับแม่หญิงแก้วเงิน
ใช่เจ้า
แล้วท่านเนี่ยพลัดหลงกันได้ยังไงน่ะ หืม
หาเก็บสมุนไพรเจ้า
อ๋อหาเก็บสมุนไพรแล้วก็พลัดหลงกันเหรอ
ใช่เจ้า
ไม่น่าเชื่อนะพี่ๆนะในเมืองลับแลเนี่ยก็มีสมุนไพรที่แม่หญิงเนี่ยเขาบอกด้วยนะเป็นชื่อเขาชื่อแก้วเงินเอ้ยไม่ใช่ซ่อนกลิ่นนะครับพี่ๆนะ โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยกับ แม่หญิงซ่อนกลิ่นกันหน่อยนะครับ แม่หญิงซ่อนกลิ่นครับ ผมจะถามแม่หญิงซ่อนกลิ่นว่า แม่หญิงซ่อนกลิ่นเนี่ยใช่คนเมืองลับแลไหม
ใช่เจ้า
แล้วทำไมแม่หญิงซ่อนกลิ่นเนี่ยพูดเนี่ย ไม่ค่อยเหมือนกับแม่หญิงเลย ทำไมมันต้องลงท้ายด้วยเจ้าด้วยอ่ะ แม่หญิงอยู่คนละหมู่บ้านกับแม่หญิงแก้วคำเอ้ย ท่านพวก ท่านสาเอ้ยพวกสามีของ แม่หญิงอันนั้นหรือเปล่าวะ
ใช่เจ้า อยู่คนละหมู่บ้านเจ้า
อ๋อทางหมู่บ้าน อีก ทางหมู่บ้านที่ท่านอยู่กันเนี่ย เขาพูดลงท้ายด้วยเจ้าใช่ไหม
ใช่เจ้า
อืม คือพี่ๆครับตอนนี้นะ ถ้าใครได้ยินเสียงเนี่ย จะรู้นะว่าฝนตกนะ ซึ่งผมยังไม่ได้เข้าไปยังเมืองลับแลเลยนะพี่ๆนะ ซึ่งฝนเนี่ย ก็ตกแล้วนะ ผมไม่ได้ตั้งใจที่ จะเข้าไปยังเมืองลับแลแห่งนี้นะพี่ๆนะ ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะเข้าไปเลยนะพี่ๆนะ แล้วก็ ตอนนี้เหมือนฝนจะตกลงมาหนักมากๆเลยนะพี่ๆนะ ทางเข้าโอ้
โอ้ยเจ้าขอโทษเจ้าเขาคิดว่าเจ้าเป็นเสือสมิงเจ้า เจ้าเจ็บไหมเจ้า
ตีผมทำไมอ่ะ
ข้าคิดว่าเจ้าเป็นเสือสมิงเจ้า
โอ้โห
เจ็บไหมเจ้า
กลัวอย่างวะ อ๋อชิโน อ๋ออย่าโนอย่าโนเจ็บเจ็บเจ็บ อ๋อ
ข้าขอโทษเจ้า
โอ้ ไม่หญิงซ่อนกลิ่นตีผมทำไมเล่า
ข้าคิดว่าเจ้าเป็นเสือสมิงเจ้า ข้าไม่ตั้งใจเจ้า
ท่านไม่ได้ตั้งใจผมเนี่ยจะตายแล้วเนี่ยโอ้ท่านตีผมขนาดเนี้ยอ๋อ แม่หญิงคิดว่าผมเป็นเสือสมิง
ใช่เจ้า
หรือเสือสมิงจะแต่งกายแบบนี้ไหมอ่ะ
โอ้เสือสมิงแต่งกายแบบนี้แหละเจ้า เพราะว่ามาหลอก ข้ามาหลายหนแล้วเจ้า
แล้วถ้าผมเป็นเสือสมิงผมจะรู้จักกับ พี่สาวของแม่หญิงซ่อนกลิ่นได้ไงเราผมจะรู้จักกับแก้วเงินได้ไง โอ้ ท่านตีข้าขนาดนี้นะหลังข้าจะหักแล้วเนี่ย
ขอโทษเจ้า
พี่แม่หญิงซ่อน กลิ่นตีแรงมากเลยนะพี่ผมไม่รู้ว่า หลังผมเป็นยังไงบ้างนะ อ๋อ พี่ๆนะ แม่หญิงซ่อนกลิ่น โอ้ยเขาไม่ตั้งใจก็จริงนะพี่ๆแต่ตีแรงมากเลยนะแม่หญิงซ่อนกลิ่นรู้ตัวไหม
ไม่รู้เจ้า
ไม่รู้ด้วย
ไม่รู้เหมือนกันเจ้า
โดนหลังเต็มๆเลยนะพี่ๆนะ นี่ ท่านไว้ใจผมได้หรือยัง
ไว้ใจได้แล้วเจ้า
ท่านรู้แล้วใช่ไหมว่าข้าไม่ใช่เสือสมิงอย่างที่เจ้าคิดเนี่ย
รู้แล้วเจ้า ขอโทษขอโทษเจ้าขอโทษนะเจ้า
โอ้ครับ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 โอ้โห ท่านโอ้โห ผมไม่นึกเลยนะว่าเขาเนี่ยจะคิดว่าผมเป็นเสือสมิงแต่แรกนะ โอ้โหไม่น่าไปนั่งใกล้ นางเลยนะ นางใจเย็นก่อนนะ นางไม่ต้องกลัวผมแล้วนะ
เจ้า
ตีจนไม้หักเลยนะพี่ เจ้าตีสุดแรงเลยเหรอ
ใช่เจ้า
เป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไรเจ้า
โอ้ แล้วท่านกินข้าวกินปลามาหรือยังเนี่ย
ยังเลยเจ้า
ผมมาเอามีอะไรมากินอยู่ ท่าน เดี๋ยวท่านนั่งกิน อะไรก่อนนะ เดี๋ยวพี่ๆเดี๋ยวผมจะหาอะไรให้ นางเนี่ย ได้กินข้าวก่อนนะพี่ๆนะผมมีขนมมาให้นางกินอยู่นะพี่ๆนะโอเคเดี๋ยวเราจะกินขนมกันก่อนนะพี่ๆ โอเคพี่ตอนนี้เราได้กิน เติมพลังกันเสร็จแล้วนะผมไม่รู้ว่า แม่หญิงซ่อนกลิ่นเนี่ยเขาจะพาผมไปที่ไหนนะ ซึ่ง ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอ้ย แม่หญิงซ่อนกลิ่นตอนนี้ ท่านจะพา ผมไปที่ไหนเหรอ
เจ้า
ท่านจะพาผมไปที่ไหน ฮะ
เจ้า
โอเคพี่ๆนะ ซึ่งผมเนี่ย ได้เดินตาม แม่หญิง ซ่อนกลิ่นเนี่ย สักพักหนึ่งแล้วนะ อยู่ๆเนี่ย เหมือนว่าเขาเนี่ยเดินไวมากจนหายไปจากสายตาผมเลยนะ ซึ่งผมตามไม่ทันแล้วจริงๆพี่ๆแล้วตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า ผมเนี่ย ปวดหัวมากเลยนะพี่ๆนะไม่รู้ว่าตอนนี้น้องด้าเนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าที่แม่หญิงซ่อนกลิ่นเนี่ยเขาตีน้องด้าตอนนั้นหรือเปล่านะผมปวดหัวมากเลยนะตอนนี้ ไม่ไหวนะพี่ๆถ้าฝืนเดินต่อผมอาจจะเป็นอันตรายต่อผมได้นะ งอมสักหน่อยนะพี่ๆนะ ต้องพิภพข้าทำไม
เจ้าตายยังเจ้า เจ้าตายยัง เจ้า เจ้า
ท่านมาบีบคอผมทำไมเนี่ย ท่านจะ คิดว่าข้าเป็นเสือสมิงแล้วเหรอ
ใช่เจ้า
เจ้าจะคิดอะไรแบบนั้นนักหนาเนี่ยข้าจะตายอยู่แล้วนะ นะพี่ๆนะ ผมแค่อยากจะนอนพักสักงีบนะ พี่หญิงเขาวิ่งมาบีบคอผมอีกแล้วอ่ะ พี่ๆผมนี่ยืนยันหลายคำแล้วนะว่าผมไม่ใช่เสือสมิงนะ เขาก็ยังมาบีบคอผมอีกอ่ะ เฮ้ย ทำแบบนี้มันไม่ถูกนะพี่ๆน้องด้าก็อยากจะนอนพักสักงีบนะผมไล่ตามก็ไม่ทันแล้วเขาต้องมาระวงระแวงอะไรผมขนาดนั้นก็ไม่รู้นะ ท่านจะระแวงอะไรผมขนาดนั้นเนี่ย ท่านมาบีบคอผมเนี่ยผม เจ็บคอมากเลยเนี่ย ฮะท่านระแวงอะไรข้าขนาดนั้น ข้าไปทำอะไรให้เจ้าระแวงหรือเปล่า ฮะแม่หญิงซ่อนกลิ่น
ใช่เจ้า
แม่หญิงซ่อนกลิ่นแม่หญิงรู้ไหมแม่หญิงบีบคอผมเนี่ยเจ็บมากเลยเนี่ย ท่านตีก็ตีผมแล้วท่านยังมาบีบคอผมอีก ฮะท่านคิดยังไงอ่ะ ท่านจะคิดว่าผมเป็นเสือสมิงอยู่ตลอดเลยเหรอ
ใช่เจ้า
พี่ๆผมไม่ไหวกับการกระทำของแม่หญิงนะพี่ๆนะผมรู้ว่าเราเจอกันครั้งแรกนะแต่ว่าแม่หญิงทำกับผมแบบนี้ผมไม่โอเคนะ ผมไม่ไหวจริงๆนะ ท่านก็รู้นี่ว่าข้าไม่ใช่ทำไมท่านจะพิสูจน์อะไรนักหนา ฮะ ข้าแค่ตั้งใจจะมาเยี่ยมแก้วคำอ่ะหวังว่าจะเจอท่านลุงอ่ะ หวังว่าจะได้สอบถามอะไรหน่อยไม่ข้าเจอเจ้าเนี่ยข้ารู้สึกว่าข้ามีแต่โดนทำร้ายอย่างเดียวเลยอ่ะ ฮะ เฮ้ย ไปไหน ไปไหนตรง ตอนนี้เขาได้เข้าไปยังเมืองลับแลนะพี่ๆนะปล่อยให้เขาเข้าไปเถอะนะ ไม่ไหวจริงๆนะพี่ๆ เข้าไปได้ก็ดีนะสิ้นเรื่องดี นู่นเลยนะ เราเองก็แย่นะพี่ๆนะ คืนถ้าฝืนต้องฝืนร่างกายอยู่ต่อนะ ผมตั้งใจจะมาหาท่านลุงพี่ ผมตั้งใจจะมาหาท่านลุงแล้วผมเนี่ย ก็ไม่เจอกับท่านลุงเลย โอ้ ผมก็ปวดหัวมากๆด้วยพี่ ผมกะจะนอนพักสักงีบเขาก็มาบีบคอผม ผมตั้งใจจะนั่งคุยกับเขา เขาก็ตีหลังผม ทั้งๆที่ผมก็ให้ข้าวให้น้ำเขากิน ให้ขนมเขากิน พี่ๆเขายังคิดว่าผมเป็นเสือสมิงอะ โอ้ ผมเข้าใจนะเขาระแวงนะ แต่บางทีเนี่ย มันหลายครั้งหลายคราผม คือ ด้วยความที่แบบว่ายังไงอะ มันหลายครั้งนะพี่ๆบางทีเราอาจจะแย่เหมือนกันนะพี่ๆนะตอนนี้เขาเนี่ยได้เข้าไปยังเมืองลับแลแล้วนะพี่ๆ เขาเหมือนว่าเขาวิ่งเข้าไปแล้วเขาโมโหเขาร้องไห้ด้วยมั้ง ผมก็ไม่ได้ด่าอะไรเขารุนแรงอะไรขนาดนั้นนะ ผมก็ไม่ไหวพี่ๆโอ้ ตั้งใจจะมาหาท่านลุงก็ไม่เจอท่านลุงนะพี่ๆนะ โอ้ เฮ้ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาหาท่านลุงกันดีกว่านะพี่ๆนะ สำหรับวันนี้ผมคิดว่าผมอาจจะไม่ได้เจอกับท่านลุงแล้วก็ เป็นได้นะ โอเค ผมไม่ได้เจอกับท่านลุงก็ไม่เป็นไรนะ โอเคพี่ๆสำหรับวันนี้น้องด้าก็จะกลับแล้วนะพี่ๆนะ ผมคิดว่าอยู่ต่อก็ไม่ไหวนะถ้าเจอกับ แม่หญิงซ่อนกลิ่นแบบนี้ผมไม่ไหวคนหนึ่งนะพี่ๆนะใครไหวไปก่อนเลยนะพี่ผมไม่ได้โลกสวยหรือไม่ได้อะไรนะพี่ๆนะแต่ว่าถ้าผมเจอแบบนี้ก็ผมอาจจะแย่นะคนเราเจอกันครั้งแรกผมเข้าใจว่าไม่ไว้ใจนะแต่ว่าถ้าจะทำกันขนาดนี้ผมว่าฆ่ากันเลยดีกว่านะมันจะง่ายกว่านะ โอเคพี่ๆสำหรับคลิปนี้นะ น้องด้าก็จะจบไปเพียงเท่านี้นะพี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับน้องด้านะน้องด้าก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วไม่ไหวนะพี่ๆ